สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ ทำอะไรกันอยู่ที่ไหน ทักทายเข้ามาบอกกันได้นะคะตอนนี้ปังอยู่ที่ ห้วยขวาง วันนี้ปังอยู่ที่ห้วยขวางนะคะ1 ธันวาคมวันนี้เป็นดีเดย์เป็นวันดีฤกษ์ดีเป็นวันพระด้วยลูกเพจ ทำบุญตักบาตรกันหรือยังเช้านี้นะคะตอนนี้ปังอยู่ที่แยกไม่ใช่แยกปังอยู่ที่เส้นห้วยขวาง พูดง่ายๆหรือประชาสงเคราะห์นะคะเส้นประชาสงเคราะห์ ด้านข้างหน้าที่ลูกเพจเห็นเนี่ย จะเป็นตลาดห้วยขวางด้านหลังจะเป็นตลาดห้วยขวางแต่ตรงนี้นะคะคือซอยประชาสงเคราะห์34หรือว่าซอยวัดห้วยขวาง นี่ มาทำไม วันนี้เรามาทำไมนะคะวันนี้เป็นดีเดย์วันแรกข้าวแกงกำลังใจสาขาห้วยขวางเปิด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีเมนูอะไรบ้างและจะน่ากินแค่ไหนนะคะวันนี้โอ้โห เขาตื่นมาเตรียมงานกันตั้งแต่ตี 5 6 โมง ทีมงานนี่โอ้เต็มที่ฟิตมากเดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปแสดงความยินดี กับ พี่ๆอีกนะคะแล้วก็จะมีน้องนุกด้วยตอนนี้ที่เดินทางไปที่สามพรานแล้วนี่แต่ตอนนี้ปังจะพาทุกคนมา นี่มาเลยนะคะใกล้จะถึงแล้ว เดินจากซอยประชาสงเคราะห์34เนี่ยเดินมาไม่ไกล นะคะเดินมาไม่ไกลประมาณสัก200 เมตรได้ ร้านข้าวแกงกำลังใจของเราเนี่ยก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วเห็นยังนี่มีป้ายแล้วนะคะข้าวแกงกำลังใจอิ่มละ25 บาทเท่านั้นนี่ ถึงแล้วนะคะ ข้าวแกงกำลังใจ by แบงค์แฟด8นี่นะคะเดี๋ยวมาดูกับข้าวก่อนน่ากินมาก นี่ แต่ละอย่าง
ให้พี่โอแนะนำไหมว่ามีอะไร
ได้ เดี๋ยว พามาดูพี่เจ้าของร้านสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ
นี่ค่ะแบงค์แปด
มอบไมค์ให้เลยพี่แบงค์แฟด8
สวัสดีครับ
พี่แบงค์แฝดแปดนะคะ
ครับ
เป็นไงพี่แนะนำหน่อยวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็มี
เดี๋ยวขอเข้ามาทางนี้เลยขอ
นี่ครับครับผม
ค่ะ
นี่ครับต้มข่าไก่
นี่ต้มข่าไก่อุ้ยน่ากินมาก
เป็นยอง
น่ากินมากลูกเพจ
แกงหน่อไม้ไก่ครับ
นี่แกงหน่อไม้ไก่อุ้ยท้องร้องเลยอะ ไก่น้ำแดงหรือเปล่าคะ
ผัดไก่น้ำแดงครับ
อ้าวโห
นี่ครับพะแนงครับ
โหน่ากินอ่ะ นะคะ
ผัดผัก
ในด้านใน
ผัดฟักทองครับอันนี้
นี่ผัดฟักทองนะคะ
นี่ผัดปลาดุกนะครับโอ้
นี่ผัดปลาดุกโอ้น่ากินมากนะคะชิ้นใหญ่ๆเลย
น่ากินทุกอย่างเลยครับ ครับ
แล้วก็มี
ผัดขิงครับ
ผัดไก่ขิงนะคะ
ครับผม
อ๋ออันนี้ผัดผัก
ผัดผักครับ นี่ผัดไก่
ผัดผักนะคะ ยังมีอีกยังไม่หมดยังมีด้านบนอีก เป็น
ผัดเครื่องใน
ผัดเครื่องในครับเครื่องในมีพริกหยวกครับ
ผัดเครื่องใน ผักในพริกหยวกนะคะ แล้วก็เป็น
คั่วกลิ้งครับคั่วกลิ้งไก่ครับ
คั่วกลิ้งไก่ โหน่ากินทุกอย่างเลยพี่แบงค์เป็นไงบ้างวันนี้วันแรกเปิดพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะเตรียมเลยลูกค้ามา
ครับ
ตัก สบาย
ใช่ครับ เตรียมพร้อมทุกอย่างครับ
วันนี้ตื่นตั้งแต่กี่โมง
ตี 4ครับ
ตี 4
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นมาเตรียมความพร้อม
ใช่ครับ
ร้านจะเปิดกี่โมง
ร้านก็จะเปิดช่วงตี 5ถึงประมาณ
แต่ว่าของหมดนะ
จนกว่าของจะหมด
ได้
ครับผม
ฝากเชิญชวนหน่อย ให้คนแถวนี้เผื่อใครอยู่มากินร้านของเรา
ขอเชิญชวน ชาวห้วยขวางดินแดงสุทธิสารละแวกใกล้เคียง ฝากร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะครับข้าวแกงกำลังใจ อีจัน สาขาห้วยขวางครับ
อ๋อได้เลย
พี่เขามีนี่ด้วยนะตักบาตรออนไลน์ด้วยนะ
เหรอไหนลองอธิบายไหนลองบอกหน่อยสิพี่แบงค์เป็นยังไงบ้าง
อ่า
แบบว่า ทางเฟซทางอะไรแบบนี้โทรมาให้ตักบาตรให้ใส่บาตรให้แบบว่าไม่สะดวกเราก็ใส่บาตรให้แล้วก็ถ่ายรูปไปให้เขา
อ๋อ
แล้วก็เขาก็กรวดน้ำที่บ้านเราครับ
โอ้สุดยอดเลยแล้วต้องติดต่อช่องทางไหนพี่แบงค์ถ้าเกิดใครอยากจะใช้บริการแบบนี้
ทางเฟซทาง
เฟซชื่ออะไรคะ
เป็นชื่ออะไรคะ ข้าวแกงกำลังใจอีจันสาขาห้วยขวางค่ะ
ข้าวแกงกำลังใจ
ข้าวแกงกำลังใจ
สาขาห้วยขวางอีจันสาขาห้วยขวางครับ
อีจัน จ้ะ โอเคนะคะติดตามกันได้นะลูกเพจที่ดูอยู่รู้สึกเหมือนจะมีแฟนคลับพี่แบงค์เข้ามาทักทายด้วยพี่กบโอเครับทราบค่ะบอกเฮงๆปังๆนะพี่แบงค์
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
นี่นะคะยังไม่ทันไรมีแฟนคลับแล้วนะมีแฟนคลับแล้วเดี๋ยวให้พี่แบงค์อธิบายหน่อยดิว่าร้านเราตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนบริเวณไหน
<laughs> ร้านก็อยู่ตรง หน้าตลาดห้วยขวางประชาสงเคราะห์34นะครับ
หน้าประชาสงเคราะห์34เลยใช่ไหม
ใช่ครับเข้าซอยมาอยู่หน้า88ครับ
ค่ะ เข้าซอยมาอยู่หน้าแฟลต8แฟลต8คือแฟลตนี้เหรอ
แบบนี้ครับ
นี่แฟลต8คือแฟลตนี้นะคะนี่แฟลต8คือแฟลตนี้ นะคะมีหลวงพ่อเดินผ่านบิณฑบาตด้วยสาธุนะคะวันนี้วันพระด้วย
ครับผม
วันนี้วันพระวันหวยออกด้วยพี่แบงค์
เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ
แฮงๆเลยทุกคน นะคะ อยู่หน้าร้านพี่แบงค์เนี่ยจะอยู่ตรงป้ายศูนย์กีฬาและนันทนาการเฉลิมพระเกียรติ72พรรษาเคหะชุมชนห้วยขวางเลยนะคะลูกเพจสำหรับใครที่อยู่แถวนี้ อยากจะมากินอยากจะมาอุดหนุนพี่แบงค์นะมาได้เลยนะคะพี่แบงค์บอกว่าอยู่ห่างจากปากซอยเท่าไหร่นะพี่แบงค์
ประมาณ200 เมตรครับ
แค่200เมตรเท่านั้นอยู่ห่างจากหน้าปากซอยประชาสงเคราะห์34 นะคะ200เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือพี่แบงค์รอให้การต้อนรับอยู่ประจำคนเดียวเหรอพี่แบงค์
ครับอยู่ซ้ายมือเข้ามาในซอยอยู่ ครับผม อยู่กับแฟนครับ
นี่สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเฉาก๊วยค่ะ
พี่เฉาก๊วยนะ เป็นพร้อมไหมพี่เตรียมความพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมมากค่ะ
พร้อมมากเตรียมรอลูกค้าเลย
เตรียมรอค่ะอีจันอบรมมาดีค่ะ
ถูกต้องอย่างที่บอกว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวแกงกันเราก็ต้องอบรมก่อนใช่ไหมพี่เฉาก๊วย
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศการอบรมเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ถามตอบคำถามทุกอย่างเลยค่ะแล้วทางอีจันทางเพจก็ทุกคนทีมงานแนะนำตั้งแต่การตักการคิดคำนวณทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เอามาปรับใช้ได้จริงค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะพี่เฉาก๊วยพี่เฉาก๊วยก็จะอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ร้านกับพี่แบงค์ตลอด
อยู่ตลอดค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นคนเก็บเงินนะดูแล้ว ตำแหน่งหลัก
<laughs> ตำแหน่งหลักค่ะ
หน้าที่หลักนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่บรรยากาศนะคะการ เปิดร้านวันแรกข้าวแกงกำลังใจนะคะ นี่เตรียมความพร้อมมากแต่ละคนมา
ขอบคุณ
นี่ ลูกเพจ ใครอยู่แถวนี้บ้าง ใครอยู่แถวนี้บ้างมากินข้าวแกงพี่แบงค์กันเร็ว อร่อยนะแค่25 บาทเท่านั้นเอง นะคะ แค่25 บาทเท่านั้นเอง มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ผัดผัก นะคะผัดผัก ผัด อันนี้เขาเรียกว่าผัดขิง แล้วก็ปลาดุกโอ้เมนูนี้บางชอบกินนะอร่อยมากจริงๆอร่อยจริงๆเมนูเนี้ย คลุกกับข้าวแล้วลูกเห็นนะโอ้ยหิว นี่เขามีป้ายให้เรียบร้อยเลยข้าวแกงกำลังใจบายแบงค์แฟด8นะคะ นี่น้ำพริกผักสดทานฟรี แถวปทุมธานีมีไหมคะ พี่ดวงฤดีถามแถวปทุมธานีเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้ยังไม่มีในเฟส1แต่เฟส2ไม่แน่ เฟส2รอคนรับสมัครอยู่รอคนมาสมัครอยู่ตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะสำหรับลูกเพจนะที่ดูอยู่นะคะอยากจะมีอาชีพอยากจะเปิดร้านขายข้าวแกงแบบพี่แบงค์แบบพี่เฉาก๊วยแบบนี้อุ้ยขอบคุณค่ะพี่คนนึงเดี๋ยวมาอุดหนุน ต้องมาอุดหนุนนะพี่นะต้องมาอุดหนุนนะขอบคุณมากค่ะ รอรับสมัครอยู่อย่างที่บอกนะคะเข้าไปได้เลยที่ LINE แอดข้าวแกงกำลังใจนะหรือจะเข้าไปที่เพจอีจันตลาดแตกก็ได้นะคะขอบคุณค่ะพี่ผานิชโอ้ไม่แต่คนอวยพรพี่แบงค์พี่เฉาก๊วยบอกให้เฮงๆปังๆขอบคุณแทนพี่แบงค์แล้วก็พี่เฉาก๊วยด้วยนะคะ สำหรับคำอวยพร วันนี้ก็เป็นวันดีลูกเพจวันที่1เป็นวันพระด้วย และที่สำคัญวันนั้นหวยออกด้วยค่ะ
วันไหนวันนี้
วันนี้ วันนี้นะคะฤกษ์ดี
ต้องตื่นมาใส่บาตร
ใช่ถูกต้อง ลูกเพจปังจะบอกให้ว่าร้านข้าวแกงกำลังใจเนี่ยก็เหมาะนะถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆบ้านใครเนี่ยตื่นแต่เช้ามาใช่ใส่บาตรเนาะพี่ปังอยากใส่เหมือนกันนะ โอเคนะคะคุณยุวดีของเรานะคะคุณเอผู้จัดการนะคะโครงการข้าวแกงกำลังใจนะคะ ลงมาดูแลลงมา ยินดีนะคะกับพี่แบงค์พี่เฉาก๊วยกันถึงที่เลยวันแรกนะคะ นี่บรรยากาศ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้คนทยอยผ่านไปผ่านมานะคะเช้าๆแบบนี้ 6:30 นนะคะก็จะเริ่มมีบรรยากาศเริ่มคึกคักและเริ่มมีคนสัญจรไปทำงานกันนะคะ
เดี๋ยวเยี่ยมหน่อย ครับหนึ่งสองสาม
นี่ถ่ายรูปโปรโมทกันหน่อยนะคะสำคัญเลยเดี๋ยวนี้ทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามการโปรโมทนี่เป็นเรื่องสำคัญการประชาสัมพันธ์นี่เป็นเรื่องสำคัญทำให้คนได้รู้จักนะคะว่าเอ้ยร้านเราอยู่ตรงนี้เราขายตรงนี้แล้วเราเปิดแล้วนะ นะคะนี่ เต็มตัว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 ก็มาแสดงความยินดีนะคะกับพี่แบงค์แล้วก็พี่เฉาก๊วยจริงๆวันนี้เนี่ยทีมงานของข้าวแกงกำลังใจเนี่ยกระจายไป ในหลายๆสาขาเพื่อแสดงความยินดีนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรก1 ธันวาคมเราเปิดขายนะคะ อย่างจะมีน้องนุกตอนนี้นะคะอยู่ที่สามพรานนะคะอยู่ที่สามพรานนครปฐมที่นครปฐมเราก็มีร้านข้าวแกงกำลังใจนะลูกเพจ และที่สำคัญอยากจะกระซิบบอกสาขานั้นน่ะวันนี้เขาแจกฟรี ใช่ สาขานั้นเขาแจกฟรีวันนี้ อรุณสวัสดิ์และที่สำคัญอยากจะกระซิบบอกสาขานั้นน่ะ ใช่ สาขานั้นเขาแจกฟรีวันนี้ นี่ทีมงานของเรานะคะ ลูกค้าหรือเปล่าลูกค้าหรือเปล่า บรรยากาศนะคะ ของ ย่านห้วยขวางยามเช้า 6:30 น.นะคะ ก็เริ่มจะมีผู้คนสัญจรไปมาแล้ว เอาผัดปลาดุกค่ะแล้วก็ผัดผักเอ้ยเอากี่อย่างพี่เอ เอาสองอย่างผัดผักกับผัดปลาดุก นี่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะลูกเพจยามเช้าแบบนี้นะคะพุทธศาสนิกชนนะเห็นไหมสะดุดเลยพุทธศาสนิกชนที่ดีอย่างเราต้องขอใส่บาตรกันหน่อย บอกตามตรงว่าปางเนี่ยก็ห่างหายจากการใส่บาตรไปนานพอสมควรนะคะ <laughs> วันนี้ถือเป็นฤกษ์ดีเลยวันพระด้วยวันที่1ด้วย หวยออกด้วย จำได้ไหมที่แล้วก่อนนั้นที่ไปลงพื้นที่ไปหาพี่น้ำทิพย์ที่ตึก UOB ที่เปิดวันนี้วันแรกเหมือนกัน พี่จันซื้อลอตเตอรี่ให้จำได้ไหม ใน Live ยัง ไปย้อนดูกันได้เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะถูกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะถูกหรือเปล่า นี่ เดินมาแล้วนะคะหลวงพ่อนะคะมีทำบริการตักบาตรด้วยนะคะ ก็สำหรับ ลูกเพจนะคะที่อยู่แถวๆนี้แยกห้วยขวางนะคะก็สามารถมาทำบุญกันได้มาซื้ออาหาร ที่ร้าน พี่แบงค์ พี่เฉาก๊วยได้นะคะเขาเปิดกันตั้งแต่ 6 โมงเช้าทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์ 6 โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะจะขายข้าวแกงกำลังใจกันถามว่าปิดกี่โมงตอบไม่ได้หรอกเพราะของหมดกี่โมงไม่แน่อาจจะ 8:30 นก็ปิดแล้วเพราะของหมดนะคะบางวันอาจจะ 9:30 นอะไรอย่างเงี้ยปังตอบไม่ได้จริงๆนี่นะคะ พร้อมแล้วกับชุดใส่บาตรเดี๋ยวรอนิมนต์ หลวงพี่นิมนต์หลวงพ่อมานะคะทำบุญร่วมกันเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตตักบาตรแล้วก็ ส่งต่อบุญให้กับลูกเพจทุกคนทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะโอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะเป็นชุด ใส่บาตรข้าวแกงกำลังใจ by Bank Fat 8นะคะชุดนี้ ได้เลยนะคะนี่เดี๋ยวรอตอนนี้ก็ถึงเวลารอ หลวงพ่อนะคะเดินมาเราก็จะนิมนต์ทำการนิมนต์หลวงพ่อ แล้วก็จะขออนุญาตส่งต่อบุญนี้นะคะให้กับลูกเพจที่ดูอยู่ด้วยวันนี้วันพระเรามา ตักบาตรออนไลน์ด้วยกัน เรามาตักบาตรออนไลน์ด้วยกันนะคะ รถจะชนค่ะ ทีมงานบอกรถจะชนค่ะมาปางตัวก็ใหญ่อยู่แล้วยังมาเดินขวางถนนอีกนะคะ นี่ นะคะ ที่ซอยเนี้ยก็จะมีพระเดินผ่านเยอะพอสมควรเนื่องจากว่าเป็นซอยทางเข้าวัดห้วยขวาง นะคะวัดห้วยขวางนะ ค่ะตอนนี้ทุกคนทีมงานก็จะเป็นห่วงหมอปางนิดนึงเพราะว่าตัวใหญ่นะคะแล้วก็ยืนขวางถนนนะคะ มาแล้ว นี่มาแล้วนะคะหลวงพ่อ ต้องขออนุญาตนิมนต์นะคะ ส่งต่อบุญนะคะลูกเพจที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ เรามาตักบาตร ออนไลน์ด้วยกันนะคะมาตักบาตร ออนไลน์ด้วยกันวันนี้วันพระด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหลวงพ่อ
วาทนาสุ
อ่า
จริตังวิชาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง
ตอนนี้นะคะแอดมินมะปรางกำลังใส่บาตรอยู่นะคะ นี่ ซึ่งบรรยากาศของร้านของพี่แบงค์แฟด8นี่นะคะนี่ค่ะก็จะมีพระเดินอยู่ตลอดเวลานะคะ ในช่วงเช้าก็ใครอยากจะทำบุญก็สามารถมาทำบุญได้นะคะ ที่ร้านนี้เลยข้าวแกงกำลังใจ by แบงค์แฟด8นะ มีน้ำพริกผักสดชิมฟรีกินฟรีเหมือนกัน
ทานฟรีด้วย
ก็เนี่ยค่ะ1อย่าง25 บาท2อย่าง35แล้วก็กลับบ้าน30 ถึง 35 บาทนะคะ ในเมนูหลากหลายมาดูอีกทีนึง
ได้พี่เอมันจะบอกว่าสาขาเนี้ยเขาก็มีห่อหมกขายนะ
ใช่ใช่
ห่อหมกเนี่ยถือว่าเป็น signature ของข้าวแกงกำลังใจทุกสาขาเลย
อ่า
ขายดีเขามีระบบอร่อยนะคะนี่เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะตักบาตรทำบุญนะอย่าลืมนะลูกเพจวันนี้วันพระ
ที่บาท
ไปตักบาตรทำบุญด้วยมาที่ร้านนี้ก็ได้ นี่ช่างภาพของเรา กำลังเก็บภาพสาธุค่ะพี่ปาบอกสาธุสาธุเช่นกันนะคะส่งต่อบุญถึงลูกเพจที่ชมอยู่ตอนนี้ทุกท่าน สวัสดีค่ะพี่ตลอดเวลา นี่ดูเมนูต่างๆน่ากินมากๆค่ะ เตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมรอลูกค้ามากเตรียมพร้อมรอลูกค้าวันนี้ใครอยากจะมาชิมข้าวแกงกำลังใจนะคะของพี่แบงค์พี่เฉาก๊วย ที่แถวห้วยขวางก็มาได้เลยที่ซอยประชาสงเคราะห์34สวัสดีลูกเพจที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน ใครอยู่แถวแถวห้วยขวางสุทธิสารประชาสงเคราะห์นะคะเชิญได้เลยที่ร้านข้าวแกงกำลังใจบายแบงค์แฟลต8นะคะอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์34นั่นเองนะคะเดินเข้ามาจากปากซอยเนี่ยก็นิดเดียว200เมตร ยังไม่ทันเหนื่อยเลยถึงแล้ว เดินยังไม่ทันเหนื่อยถึงแล้วมองเข้ามาซ้ายมือจะเจอเลยนะคะเป็นป้ายสีแดงๆแบบนี้ เห็นแล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยใครหิวๆอยู่เนี่ยแนะนำรีบเข้ามาให้ไว แค่25 บาทคุณก็อิ่มแล้วนะคะอิ่มเสร็จก็ไปทำงานไปสู้ต่อมีแรงนะคะ ไปสร้างงานสร้างเงินเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวแค่25 บาทเท่านั้นจะบอกว่า25 บาทเนี่ยสมัยนี้หากินไม่ได้แล้วนะลูกเพจนี่บอกตรงเพราะว่าก่อนที่เราจะทำโครงการนี้ออกมาเนี่ยเราก็ต้องมีการรีเสิร์ช มีการเก็บข้อมูลมีการไปเฟ้นหาว่าเฮ้ยสมัยเนี้ย กินข้าวครั้งหนึ่งเนี่ยให้มันอิ่มเนี่ยมันใช้เงินเท่าไหร่ แล้วมีที่ไหนขายบ้างราคาแบบนี้ไม่มี บอกตรงๆว่าไม่มีหาไม่เจอแล้วนะคะสำหรับ25 บาทคือปองจะบอกให้ว่าเดี๋ยวนี้นะ เริ่มต้นเลยนะที่เห็นนะ35 บาท40 บาท แบบนี้แต่ที่นี่คือ25 บาทเท่านั้นนะคะตามคอนเซปต์ของเราตามปณิธานของผู้บริหารของเราเลยที่เขามีความคิดว่าอยากจะช่วยเหลือ สำหรับคนที่มีรายได้น้อยหรือไม่มีรายได้น้อยก็ตามใครก็ทุกคนอ่ะ ทุกคนที่หิว ทุกคนที่อยากจะกินของอร่อยในราคา25 บาท นะคะ สามารถมาที่ร้านข้าวแกงกำลังใจได้วันนี้เป็นวันดีวันที่1เปิดกันหลายสาขาไม่ใช่เฉพาะที่นี่ไม่ใช่เฉพาะของพี่แบงค์ที่เดียวยังมีที่ชินเขตด้วยนะคะมีที่ ดอนเมืองด้วยตรงหน้าซอยจารุจินดา เขาเรียกหน้าทางเข้าซอยโรงเรียนดอนเมืองจารุจินดาก็ไปวันนี้ก็เปิดวันแรกแล้วก็มีตรงตลาดเทพทิพย์ก็เปิดวันนี้วันแรกนะคะแล้วก็จะมีที่ เยาวราช มีที่ตรง โรงงานไซโจเดนกินะคะตรงพระราม 5นะคะแล้วก็จะมีตรง สะพาน พระราม 5แม่สายใจที่เป็นร้านริมน้ำร้านนั้นก็เปิดนะคะใครอยากกินข้าวแกงริมน้ำบรรยากาศดีๆก็แวะเวียนไปหาแม่ได้นะแม่สายใจเตรียมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยวบางต้องขออนุญาตไปอุดหนุน ก่อนแล้วเพราะว่ามันหิวเหลือเกินนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวให้ลูกเพจติดตามรอติดตามดูนะวันนี้เราจะตะเวนไปให้กำลังใจ ตะเวนไปแสดงความยินดีกับพี่ๆในหลายๆสาขาจะมีสาขา ข้าวแกงกำลังใจที่ไหนบ้างติดตามกันที่เพจอีจันและอีจันตลาดแตกให้ดีนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ